กรมสุขภาพจิตจัดกิจกรรมสัปดาห์ส่งเสริมสุขภาพจิตแห่งชาติ ปลุกพลังใจก้าวไปพร้อมกัน นายแพทย์โสภณ เอี่ยมสิริถาวร ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่ 6 เป็นประธานเปิดโครงการรณรงค์สัปดาห์สุขภาพจิตแห่งชาติ ประจำปี 2567 ปลุกพลังใจก้าวไปพร้อมกัน Hopeful Stronger Minds รวมด้วย นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดชลบุรี ผู้อำนวยการสถาบันจิตเวชศาสตร์ สมเด็จเจ้าพระยา ทางด้านนายแพทย์สรุตพันธ์ จักรพันธ์ ณ อยุธยา ผู้อำนวยการสถาบันจิตเวชศาสตร์ สมเด็จเจ้าพระยาได้เปิดเผยนะคะว่า ปัจจุบันประเทศไทยเผชิญกับวิกฤตการณ์เปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจ สังคม เทคโนโลยี ปัญหาภัยพิบัติความรุนแรง รวมไปถึงเหตุการณ์ที่สร้างความสูญเสีย และสะเทือนใจในสังคม ที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพจิตของประชาชน ซึ่งหากไม่ได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม จะนำไปสู่ปัญหาสุขภาพจิตที่ซับซ้อนเป็นอย่างมาก อย่างเช่น โรคซึมเศร้า ภาวะวิตกกังวลเรื้อรัง อาการทางจิตต่างๆ ที่ทำให้เกิดการทำร้ายตัวเอง หรือผู้อื่น ถึงขั้นนำไปสู่การฆ่าตัวตาย ซึ่งปัญหาดังกล่าวมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทุกปี ทางด้านกระทรวงสาธารณสุขโดยกรมสุขภาพจิตค่ะ ได้กำหนดจัดกิจกรรมสัปดาห์สุขภาพจิตแห่งชาติ 2567 ปลุกพลังใจก้าวไปพร้อมกัน เพื่อส่งเสริมการสร้างสังคมที่มีความหวัง และความเข้มแข็งทางจิตใจ โดยการสร้างพลังใจ เพิ่มพลังบวก ให้แนวคิดในเรื่องของการสื่อสารแง่บวกให้กับประชาชน ภายในงานมีการออกบูธประเมินสุขภาพจิตเบื้องต้น รวมไปถึงการเสวนา การสร้างกำลังใจ การสื่อสารเชิงบวก ทั้งยังมีการให้ความรู้ในการตรวจมะเร็งเต้านมเบื้องต้นอีกด้วย